อยู่กันในแบบฝึกหัดที่ 6.8 นะคะ คณิตศาสตร์ป.2 เล่ม 2 บทที่ 6 การหาร เป็นแบบฝึกหัดของสสวท อยู่ในหน้าที่ 19 ค่ะ หน้านี้นะคะก็จะเป็นเนื้อหาความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาความรู้สึกเชิงจำนวนเกี่ยวกับการหาร โดยให้เราเติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ มากกว่าหรือน้อยกว่า เขาบอกว่าเราสามารถหาคำตอบได้โดยไม่ต้องคิดคำนวณค่ะ เรามาดูกันในข้อที่ 1 กันเลยค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ 14 หารด้วย 2 กับ 10 หารด้วย 2 ค่ะ เปรียบเทียบกันค่ะ โดยให้เราสังเกตว่า ถ้าตัวหารหารด้วยจำนวนเดียวกันนะคะ แล้วถ้าตัวตั้งมีค่ามากกว่าจำนวนนั้นจะมีค่ามากกว่าค่ะ อย่างข้อนี้นะคะ ข้อที่ 1 หารด้วย 2 เหมือนกัน แต่ว่าตัวตั้งนะคะ ตัวตั้งของจำนวนในฝั่งซ้ายเป็นเลข 14 ในฝั่งขวาเป็นเลข 10 14 มีค่ามากกว่า 10 เพราะฉะนั้นให้เราเติมเครื่องหมายมากกว่านั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ 21 หารด้วย 3 กับ 23 หารด้วย 3 เราสังเกตว่าข้อนี้นะคะหารด้วยจำนวนเดียวกันค่ะ ให้เราไปดูที่ตัวตั้งค่ะ ถ้าตัวตั้งอันไหนมาก ตัวนั้นก็จะมีค่ามากกว่า แต่เนื่องจากข้อนี้ค่ะ ในฝั่งซ้ายค่ะ ตัวตั้งเป็นเลข 21 ฝั่งขวาตัวตั้งเป็นเลข 23 ทำให้เราสามารถเปรียบเทียบได้ว่า 21 น้อยกว่า 23 เพราะฉะนั้นถ้าตัวตั้งที่มีค่าน้อย แล้วหารด้วยจำนวนเท่ากัน ค่าของจำนวนนั้นก็จะน้อยกว่า เพราะฉะนั้นในข้อที่ 2 ให้เติมเครื่องหมายน้อยกว่าค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ 37 หารด้วย 6 กับ 29 หารด้วย 6 หารด้วยจำนวนที่เท่ากันเห็นไหมคะ ให้เราดูที่ตัวตั้งค่ะ ตัวตั้งฝั่งซ้ายเป็น 37 ฝั่งขวาเป็น 29 ถ้าตัวตั้งอันไหนมากกว่าหารด้วยจำนวนที่เท่ากันจำนวนนั้นจะมีค่ามากกว่า ในที่นี้ค่ะ 37 มีค่ามากกว่า 29 เพราะฉะนั้นข้อนี้ให้เราเติมเครื่องหมายมากกว่านั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ 58 หารด้วย 8 กับ 61 หารด้วย 8 ตัวหารเป็นจำนวนเดียวกันคือหารด้วย 8 ค่ะ ให้เราดูที่ตัวตั้งค่ะ ตัวตั้งในฝั่งซ้ายเป็น 58 ในฝั่งขวาเป็น 61 58 มีค่าน้อยกว่า 61 ถึงแม้ว่าจะหารด้วยจำนวนที่เท่ากัน 58 ก็ยังคงน้อยกว่า 61 ค่ะ ต่อไป ข้อที่ 5 ค่ะ 20 หารด้วย 4 และ 25 หารด้วย 4 หารด้วยจำนวนที่เท่ากันคือหารด้วย 4 ให้ดูที่ตัวตั้งค่ะ ตัวตั้งฝั่งซ้ายเป็น 20 ฝั่งขวาเป็น 25 20 น้อยกว่า 25 ให้เราเติมเครื่องหมายน้อยกว่านั่นเองค่ะ ต่อไป ข้อที่ 6 ค่ะ 36 หารด้วย 9 กับ 19 หารด้วย 9 หารด้วยจำนวนที่เท่ากันก็คือ 9 ให้ดูที่ตัวตั้งค่ะ ถ้าตัวตั้งอันไหนมากกว่าผลหารที่ออกมาก็จะมีค่ามากกว่า เพราะฉะนั้นในที่นี้ 36 มากกว่า 19 เราจึงเติมเครื่องหมายมากกว่านั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูกันในข้อที่ 2 ใหญ่ค่ะ ข้อที่ 2 ใหญ่ก็ยังให้เราเติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่า ลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ทีนี้ข้อนี้เขาบอกว่าไม่ต้องคิดคำนวณอีกเช่นเดิมค่ะ ถ้าจำนวนที่เท่ากัน หารด้วยจำนวนที่มากกว่า ค่าของจำนวนนั้นจะมีค่าน้อยกว่า แต่ในขณะเดียวกันจำนวนที่เท่ากันหารด้วยจำนวนที่น้อยกว่า ข้อนั้นผลลัพธ์ก็จะออกมาเป็นค่าที่มากกว่านั่นเองค่ะ มาดูกันในข้อที่ 1 ค่ะ 50 หารด้วย 6 กับ 50 หารด้วย 8 จำนวนที่เท่ากันหารด้วยจำนวนที่น้อยกว่า จำนวนนั้นผลลัพธ์ก็จะมีค่ามากกว่าค่ะ อย่างข้อนี้ค่ะ 50 หารด้วย 6 ก็จะมีค่ามากกว่า 50 หารด้วย 8 ค่ะ ให้เติมเครื่องหมายมากกว่าค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ 35 หารด้วย 7 กับ 35 หารด้วย 5 จำนวนที่เท่ากันหารด้วยจำนวนที่มากกว่าจะมีค่าน้อยกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นในฝั่งซ้าย 35 หารด้วย 7 ก็จะมีค่าน้อยกว่า 35 หารด้วย 5 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ 66 หารด้วย 9 กับ 66 หารด้วย 7 จำนวนที่เท่ากันหารด้วยจำนวนที่มากกว่าจะมีค่าน้อยกว่าค่ะ อย่างข้อที่ 3 นะคะ 66 หารด้วย 9 กับ 66 หารด้วย 7 66 หารด้วย 9 จะมีค่าน้อยกว่า 66 หารด้วย 7 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ 24 หารด้วย 4 กับ 24 หารด้วย 6 จำนวนที่เท่ากันหารด้วยจำนวนที่น้อยกว่า จะมีค่าผลลัพธ์ออกมามากกว่า อย่างในข้อที่ 4 นะคะ 24 หารด้วย 4 ก็จะมีค่าน้อยกว่า 24 หารด้วย 6 นั่นเองค่ะ ให้เติมเครื่องจะมีค่ามากกว่า ขออภัยค่ะ จะมีค่ามากกว่า 24 หารด้วย 6 ให้เติมเครื่องหมายมากกว่าค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ 27 หารด้วย 5 กับ 27 หารด้วย 3 ค่ะ จำนวนที่เท่ากันหารด้วยจำนวนที่มากกว่า ผลลัพธ์ที่ออกมาจะมีค่าน้อยกว่าค่ะ ข้อนี้นะคะ 27 หารด้วย 5 จึงน้อยกว่า 27 หารด้วย 3 นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 6 ค่ะ 18 หารด้วย 1 กับ 18 หารด้วย 2 ค่ะ ข้อนี้นะคะ เราจะเห็นว่า 18 หารด้วย 1 จะมีค่ามากกว่า 18 หารด้วย 2 ค่ะ เพราะเนื่องจากตัวตั้งที่เท่ากันหารด้วยตัวหารที่น้อยกว่าจะมีค่ามากกว่านั่นเองค่ะ ต่อไปไปต่อกันในหน้าที่ 20 ค่ะ หน้านี้นะคะ ข้อที่ 3 ใหญ่ให้เราเติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าลงในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ดูกันในข้อที่ 1 นะคะ 54 หารด้วย 6 กับ 54 หารด้วย 5 ตัวตั้งที่เท่ากันนะคะ หารด้วยจำนวนที่มากกว่าจะมีค่าน้อยกว่า เพราะฉะนั้นในข้อที่ 1 54 หารด้วย 6 จึงมีค่าน้อยกว่า 54 หารด้วย 5 นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 40 หารด้วย 6 กับ 40 หารด้วย 8 ตัวตั้งที่เท่ากันถ้าหารด้วยจำนวนที่น้อยกว่าจะมีค่ามากกว่า เพราะฉะนั้นข้อที่ 2 นะคะ 40 หารด้วย 6 จะมากกว่า 40 หารด้วย 8 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 49 หารด้วย 7 กับ 63 หารด้วย 7 จำนวนที่ตัวตั้งน้อยกว่า แล้วหารด้วยจำนวนที่เท่ากัน ผลลัพธ์ออกมาจะมีค่าน้อยกว่าค่ะ ข้อ 3 เติมเครื่องหมายน้อยกว่าค่ะ ข้อที่ 4 26 หารด้วย 3 กับ 29 หารด้วย 3 ตัวตั้งที่น้อยกว่า และหารด้วยจำนวนที่เท่ากัน ผลลัพธ์ออกมาจะมีค่าน้อยกว่าค่ะ ข้อ 4 จึงเติมเครื่องหมายน้อยกว่าค่ะ ข้อที่ 5 16 หารด้วย 4 กับ 16 หารด้วย 8 ตัวตั้งที่เท่ากัน แต่ว่าตัวหารมีค่าน้อยกว่า ผลลัพธ์จะมีค่ามากกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นข้อที่ 5 16 หารด้วย 4 มากกว่า 16 หารด้วย 8 นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 6 39 หารด้วย 8 กับ 24 หารด้วย 8 ตัวตั้งที่มากกว่า หารด้วยจำนวนที่เท่ากัน ผลลัพธ์ก็จะออกมามีค่ามากกว่าค่ะ ข้อ 6 นะคะ 39 หารด้วย 8 จึงมากกว่า 24 หารด้วย 8 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ ให้เติมตัวเลขแสดงจำนวน ข้อนี้เขาบอกว่าสังเกตดีๆ โจทย์ข้อนี้มีหลายคำตอบ ให้เลือกคำตอบเพียงจำนวนเดียว ในข้อที่ 1 นะคะ 40 หารด้วย 5 เขาบอกว่ามากกว่าจำนวนใดสักจำนวนหนึ่งที่หารด้วย 5 เช่นกัน ตัวตั้งนะคะ ตัวตั้งที่เราจะเติมนะคะ เราสามารถเติมได้หลายๆจำนวน ซึ่งต้องเป็นจำนวนที่น้อยกว่า 40 นะคะ ที่เติมต้องเป็นจำนวนที่น้อยกว่า 40 นะคะ ก็เราก็เลือกเติมได้ค่ะ ในที่นี้ขอเลือกเติมเป็นเลข 15 นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ จำนวนใดสักจำนวนหนึ่งหารด้วย 8 น้อยกว่า 32 หารด้วย 8 ทีนี้ตัวหารเท่ากัน ตัวตั้งเราก็ต้องมาดูที่ตัวตั้งนะคะ เขาบอกว่าน้อยกว่า เพราะฉะนั้นตัวตั้งที่เราจะต้องเติมตรงนี้นะคะ ต้องเป็นจำนวนที่น้อยกว่า 32 นะคะ ก็แล้วแต่เราจะเติมนะคะ ในที่นี้ก็ขอเลือกเติมเป็น 16 ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ 21 หารด้วย 7 น้อยกว่า 21 หารด้วยจำนวนใดสักจำนวนหนึ่ง ในที่นี้นะคะ ถ้าตัวตั้งเท่ากัน จำนวนที่หารด้วยจำนวนที่น้อยกว่า ก็จะมีค่ามากกว่า เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าจำนวนที่อยู่ในฝั่งซ้ายน้อยกว่าฝั่งขวา เพราะฉะนั้นเลขที่เราจะต้องเติมในช่องนี้นะคะ ก็ต้องเป็นเลขที่น้อยกว่า 7 นะคะ จำนวนที่น้อยกว่า 7 ก็เลือกได้เลยนะคะ ตั้งแต่ 1 2 3 4 5 6 7 ในที่นี้ก็ขอเลือกเป็นเลข 3 นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ 36 หารด้วยจำนวนใดสักจำนวนหนึ่งมีค่ามากกว่า 36 หารด้วย 6 ในที่นี้นะคะจะสังเกตว่าตัวตั้งเท่ากันคือ 36 จำนวนที่หารด้วยจำนวนตัวตั้งที่เท่ากันแล้วหารด้วยจำนวนที่น้อยกว่าจะมีค่ามากกว่านะคะ ข้อนี้ก็ต้องเติมจำนวนที่น้อยกว่า 6 นะคะ ก็ขอเลือกเป็นเลข 3 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ จำนวนใดสักจำนวนหนึ่งหารด้วย 9 น้อยกว่า 30 หารด้วย 9 ในที่นี้จะสังเกตว่าตัวหารเป็นเลขที่เท่ากันนะคะ เราก็มาดูที่ตัวตั้งที่เราต้องเติมค่ะ การที่ผลหารจะออกมามีค่าน้อยกว่า ในขณะที่ตัวหารเท่ากันนะคะ ตัวตั้งจะต้องมีค่าน้อยกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นตัวตั้งตรงนี้จะต้องเป็นจำนวนที่น้อยกว่า 30 นะคะ ก็อาจจะเป็นน้อยกว่า 30 ก็อาจจะเป็น 15 ก็ได้ค่ะ ก็ขอแค่ให้น้อยกว่า 30 นะคะ ต่อไปข้อที่ 6 ค่ะ 23 หารด้วย 4 มากกว่า 23 หารด้วยจำนวนใดสักจำนวนหนึ่ง การที่จำนวนในฝั่งซ้ายมากกว่าในฝั่งขวานะคะ แสดงว่าตัวหารที่เราต้องเติมเนี่ยจะต้องมีค่ามากกว่า 4 นะคะ จำนวนที่มากกว่า 4 ในที่นี้ก็ขอเลือกเป็น 6 นะคะ เป็นจำนวนใดก็ได้ที่มากกว่า 4 นะคะ ในหน้านี้นะคะคำตอบจะมีค่อนข้างที่จะหลากหลายค่ะ ก็แล้วแต่เราเลือกเติมให้เหมาะสมนะคะ และให้ถูกต้องค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะในแบบฝึกหัดที่ 6.8 เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ